คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อรีวิวและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบ เด็กน้อยที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำอายะอาเซโย
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับส้มสล็อตนะวันนี้เจส้มมา กับวิถีแห่งกิเลนอีกเช่นเคยนะทุกคนค่ะกับ PG กิเลนของเราเช่นเคยเนี่ยในวันอาทิตย์วันนี้นะแม่ ไปเลยนะคะ bet 100 บาทไปเลยจ้าเอ้ย400 บาทไปเลยจ้า วันนี้ทุนหนานะคะ เพราะว่าเริ่มลีแตกแล้วจ้าแตกแสนเลยลดมากๆนะคะ ไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่ารอช้า เราต้องไป เราจะไปแตกกัน แตกใน scatter นะคะอ่ะ มาเลยนะจ๊ะ มาเลยนะคะทุกคนไปเลยจ้า วันนี้นะคะก็ชิลๆสบายๆนะคะไปเลย นะคะ ไปเลยจ้า ไปเลยค่ะ แตกไปอีกค่ะ สวยงามนะคะ ไปเลยค่ะ ไปอีกค่ะ โอ้โห 4,320 ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยจ้า วันนี้สบายๆนะคะแม่ โอ้มาแล้ว มาแล้ว ไปเลยค่ะ คูณ 10มันเลยแม่ วันนี้จะปังหรือจะพังไปดูกันนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเจ๊ส้มด้วยเนี่ย วายมาจ้าโอ้โหสุดยอด สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดไป ไป ไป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  ไปเลย ไปเลย มาเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปอีกเลยค่ะ คิงไป 1,400 ไปเลยจ้า มาอีกเลยค่ะ ไปอีกเลยค่ะ720มา หมดแล้วเรียบร้อย 4,940 นะคะ ไปต่ออย่าหยุด คนจะปังดังไม่ได้ ไปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ส้มด้วยนะ วันนี้เราจะมากันแบบชิลๆสบายๆนะคะ feel ปล่อยใจปล่อยตัว ปล่อยกายให้เธอคนเดียวไม่แบ่งใครนะจ๊ะ ไปเลยนะแม่ ไปเลยนะคะ ไปเลยจ้า ไปอีกค่ะ วายวายวาย ต่อไปอีกค่ะ วู้สุดยอด ไปเลยค่ะ สวย คอยถือได้ปะเนาะกำไรคอยได้2-3 พันยังแต่เธอ โอ้ยคอยซื้อสปินได้แม่ ยังไงล่ะ มาน้อย ยังไง ยังไงถามแค่นี้ว่าจะแตกได้ยัง 400 จะแตกหรือยังนะจ๊ะ ฉันก็อยากจะรู้แค่นี้ ไปเลย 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 วู้ สุดยอด มาเลยค่ะ โอ้โห แตกแล้ว มาแล้ว scatter 400 ของฉันแม่ 400 ของฉันมาแล้วจ้ะแม่ ไปเลยจ้ะแม่ เริ่มหรอ ยังไงคะ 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 เยอะเยอะ เอ้ย สปินบวก1มา อู้ มาเลย ไปเลยจ้ะ ไปต่อเลยจ้ะ ไปต่ออีกเลยค่ะ ไปเลย มาอีกแม่ 7 มา อีก7ครั้งสุดท้าย เยอะเยอะเยอะไปเลย เจสวย ยังไงต่อ ไปต่ออีก1 ไปต่ออีก1 โอ้โห ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า โอ้ สุดยอด มาเลยค่ะ ไปอีกค่ะ บุ้ย โคตรปัง ปังปริเย่มาตานาบูมาก โอ้โห สุดยอดจริงเชียวแม่ยังไงจ๊ะ โอ้15,000โอเคสบายใจละ สบายใจละนะแม่นะ ไปอีกค่ะ ไปต่อเลยค่ะ มาอีกค่ะ ไปเลยค่ะ อยู่ที่ 17,120 นะคะทุกคนโอ้โห ปังไม่ไหวนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีวันอาทิตย์จ้า